สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะกลับมาพูดถึง Xperia 10 Mark ทู กันอีกครั้ง เราจะไปทดลองถ่ายวิดีโอด้วยเจ้าตัวนี้กัน ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยเรื่อง Sony Xperia 10 Mark ทู เนี่ยมันมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นกล้องหลักใช่ไหมตัวต่อมาจะเป็น Ultra Wide แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง tele ซึ่งซูม Optical ได้ สอง เท่า ดิจิตอลได้ สิบ เท่านะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังเนี่ยมันสามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ได้ ถ่าย Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ได้ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้สำหรับการสั่นเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับใน Full เอช ดี สำหรับกล้องหน้าของ Xperia 10 Mark ทู นะครับจะเป็นกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล สามารถถ่าย Full เอช ดี ได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ซึ่งไม่สามารถถ่าย สี่ เค หรือว่า Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ ซึ่งกล้องหน้าเองก็จะมีการสั่นด้วยเช่นกัน ผมต้องบอกก่อนว่าการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ในกล้องหลังผมจะใช้ถือ สอง มือ ค่อยๆเดิน แล้วก็กล้องหน้าผมจะถือเป็นมือเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถือกล้องหน้า สอง มือเนี่ยมันจะคงดูแปลกๆนะ ก็ติดตามไปดูคลิปวิดีโอที่ทดสอบด้วย Xperia 10 Mark ทู ไปพร้อมกันเลยครับ ไป
Test Sony Xperia 10 two ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เนาะ อันนี้คือเราเปิด Stabilization แล้วนะ ก็ก่อนเลยเนี้ยมันมีช่องน้อง TechHangout ใช่ไหม test ถ่ายวิดีโอดู แล้วผลปรากฏคือมันกันสั่นไม่ค่อยดี วันนี้ผมก็เลยจะลองมา test ดูบ้างว่ากันสั่นมันเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้คือเราใช้เป็นเลนส์หลักหนึ่งเท่า เดี๋ยวเราจะลองเป็น Ultra Wide ดู เดี๋ยวรอบันไดเลื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเดิน เดี๋ยวเราลองเดินบันไดดูก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนใช้เลนส์ซูมดูนะครับ นี่เลนส์ธรรมดา ป่ะไปเลนส์ซูมกัน อันนี้เลนส์ซูมสองเท่า เราจะเห็นว่าตอนที่เราใช้เลนส์ซูมเนี่ยมันจะการสั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน ultra wide เนี่ย การสั่นก็ถือว่าพอโอเคนะ แต่ถ้าเกิดจะเอาการสั่น นิ่งหน่อยก็ใช้เป็นเลนส์ธรรมดาเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า Snapdragon หกหกห้า มันก็ process ภาพ process วิดีโอไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น เอส โอ ซี เก่าด้วยแหละ สำหรับภาพจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามกันดูได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทดลองถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้จะเป็นเลนส์หลัก ผมจะลองใช้ Ultra Wide ดู อ่า โอเค สำหรับการถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย เราไม่สามารถใช้ Ultra Wide ได้ แต่การซูมสองเท่าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ไปต่อ สำหรับการทดสอบเนี่ย เราจะถือสองมือในการเดินนะครับ เดินแบบปกติ โอ้ย เหนื่อย โอเคครับ ก็คงเห็นแล้วนะว่า ถ้าเกิดเราถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เนี่ย เป็นไง เดี๋ยวเราจะลอง เดินไปถึงตรงไฟแดงไฟเขียว เราจะลองถ่ายนิ่งๆดู เดี๋ยวเราจะลองแบบ เพิ่มดูนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆแล้วแบบหมุนไปมาเนี่ย มันก็เก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะสำหรับการถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเราไปดู สี่ เค กันดีกว่าว่าการถ่าย สี่ เค จะเป็นยังไง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับการถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส สำหรับการถ่าย สี่ เค เนี่ยก็เหมือน Full เอช ดี หกสิบ เลยคือ ไม่สามารถถ่าย Ultra Wide ได้ ถ่ายได้แค่เลนส์หลักกับซูมนะครับ สำหรับการถ่ายเราก็เหมือนเดิมถือสองมือ การไม่ให้มันสั่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือเกร็งนิ้วไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองซูมดูนะครับ โอเค นี่เราลองซูมแล้ว กลับมาเป็นหนึ่งเท่าเหมือนเดิมดีกว่า โดยการถ่าย สี่ เค ของ Xperia 10 ทู อ่ะ มันจะมีเตือนว่า ถ้าเกิดเครื่องร้อนเนี่ย มันจะตัดทันทีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสามารถถ่ายได้กี่นาที ซึ่งผมเองเนี่ยก็คาดว่าคงถ่ายได้ ไม่น่าเกิน ห้า หรือ สิบ นาทีมั้งสำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลางนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองถ่ายตรงนี้ดู โอเคครับ ต่อไปอันสุดท้ายที่เราจะทดลองนะครับ ก็คือ ถ่ายกล้องหน้า เดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากันครับไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับกล้องหน้า Xperia 10 Mark ทู นะครับ กล้องหน้าของ Xperia 10 Mark ทู เนี่ยสามารถถ่าย Full เอช ดี ได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ถ่ายมากกว่านี้ไม่ได้ โอเค ความกว้างเนี่ยผมยืดสุดมือแล้วดูดิ ก็คือมันสามารถถ่ายมุมกว้างได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะฮะ สำหรับการสั่นในกล้องหน้าเนี่ยทาง Setting อ่ะ ก็จะมีให้เราเปิดเป็น Video Stabilization ด้วย ตอนนี้ผมก็เปิดแล้ว การถือคือผมถือมือเดียว กล้องหน้าถือสองมือมันดูแปลกๆนะ ผมก็เลยถือมือเดียวดีกว่า สำหรับการสั่นจะเป็นยังไง การอัดเสียงจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปทีเดียวนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีความสุขอยู่ทุกครับ บ๊ายบายครับ